สวัสดีค่ะผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้พามาดูนะคะ ช่างจะเทคาน บ้านนะคะ อันนี้ก็คือทำแบบคานบ้านข้างในนะคะ ใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกบคานนะคะ เอาดินกบคานตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ปูนไหลออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ทำงานกันอยู่เลยนะคะ แดดร้อนกันเลยค่ะเปรี้ยงๆค่ะมาถึงนะคะ ตอนแรกคิดว่าช่างนึกว่าเทคานแล้วนะคะ ยังไม่ได้เทนะคะ มาทันพอดีนะคะ ตรงนี้เป็นคานบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ คานบ้านนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ผูกเหล็กคานนะคะ แล้วก็ ตีแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีแบบรอเทเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ อันนี้คุณดีเลกกำลังตรวจคานอยู่นะคะ ร้อนมากนะคะ ไม่ได้เอาหมวกมาค่ะดิฉันยึดหมวกอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> นี่นะคะ จะผูกเหล็กนะคะ กับตัวเสาไว้ตรงนี้นะคะ เหล็กคานนะคะ กับตัวเสาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่มีเหล็กนะคะ แล้วก็ ผูกคานนะคะอันนี้คือเรียกเหล็กผูกคานนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ตีแบบนะคะตีแบบ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะกบดินข้างๆ เพื่อไม่ให้ปูนไหลออกมานะคะ นี่ค่ะ ช่างกำลัง
เออตัวต่อที่ไหน
ช่างกำลัง เอาดินนะคะกบคานอยู่นะคะ นะคะอย่าตั้งกล้องตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่กบ ดินอย่างนี้ลงไปนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็รอนะคะ เนี่ยค่ะ กบเรียบร้อยก็จะรอนะคะรอ รถปูนนะคะ เพื่อจะเอามาเทใส่คานนะคะ ข้างหน้านี่นะคะ เนี่ย ตรงนี้ต้องเทด้วยใช่ไหมข้างหน้านี่ นะ ตรงนี้ นี่ก็ยังกบไม่หมดเลย แดดเปรี้ยงๆกันเลยนะคะ วันนี้มากัน นี่ค่ะกบปลายนะคะ ไม่ให้ปูนออกไหลออกมานะคะ นี่ตรงนี้ด้วยค่ะ แผ่นปูนมาพอดีหรือเปล่าไม่ใช่ ช่างกระเบื้อง แต่กำลังร้อนเลยนะคะ ออกมาตรงนี้ดีกว่าต่างเดี๋ยวก็รอเทปกพื้นปูนนะคะ รอเทเอาปูนไม่ใช่ รอเอาปูนมาเทคานนะคะ เดี๋ยวตอนที่เทคานเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ ขณะนี้ กบ เอาปูนเอาดินนะคะ กบใต้แบบนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำปูนไหลนะคะ นี่ค่ะ นี่ คานนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิด อีกสักครู่นะคะรถปูนมานะคะ ก็จะเทแบบคานนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนเทแบบคานให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ